โอ้โห เจอเห็ดแล้วค่ะ มาดูลม เจออีกแล้วค่ะ แต่ว่ายังเล็กอยู่เลย โอ้ยกำลังขึ้นทั้งนั้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาเก็บเบอร์รี่ป่ากันนะ กำลังออกนะ
ดกมาก
เนาะอย่างดกอะ่ะ นี่ดูตรงนี้นี่โคตรดก แต่ว่า <laughs> ลูกเขียวก็ตามมาด้วยค่ะ ไม่เอาลูกเขียว
เก็บไปทำอะไรคะ
เอาไปใส่ตู้กินค่ะ นี่นี่นี่มาตรงนี้ อันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้แจ่ม นี่ต้องรออาทิตย์หน้าเนาะ ให้มันสุกเต็มที่เนาะแล้วเก็บ โอเค จ้า สุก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 